โชค รถแห่เคลื่อนไหวสยบดราม่าลงรูปครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาจากกรณีก่อนหน้านี้ที่บอลเชิญยิ้มและโชค รถแห่ประกาศไม่รับงานคู่กันโดยทั้งคู่นั้นได้ตอบโต้กันไปมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครจนต้องออกมาเคลียร์ใจกันกลางรายการชื่อดังและล่าสุดต้องบอกว่าโชคไทยรถแห่นั้นได้เข้ากราบแม่ยายเนื่องในวันแม่แห่งชาติก่อนประกาศตื้นตันใจได้เป็นลูกเขยโดยภรรยานัทได้โพสต์ระบุข้อความว่าเบื้องหลังทุกความสำเร็จขอบคุณนะแม่ที่เป็นทุกอย่างให้ลูกจริงๆผ่านทุกเรื่องแย่ๆเพราะแม่เลยรู้ไหมขณะที่โชคไทยรถแห่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสุขสันต์วันแม่ลูกดีใจมากที่เป็นลูกเขยของแม่และก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกทั้งสองคนแบบนี้เป็นนานๆนะครับรักนะครับคุณแม่ซึ่งล่าสุดโชค รถแห่นั้นได้เดินทางกลับบ้านเกิดเข้ากราบคุณพ่อคุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้พร้อมโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาโดยมีนัทภรรยาคนสวยร่วมเฟรมด้วยและยังได้ระบุแคปชั่นไว้ว่าไม่ค่อยได้หอมไม่ค่อยได้กอดแต่รักพ่อกับแม่ตลอดนะครับ แฮชแท็กบันทึกวันแห่งความสุขวันแม่สิบสองสิงหาคมหกห้าขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ